เชฟเดิมๆมีบ่อายมีอยู่แล้วจ้าบ่เบิ้ลบ่ตัดบ่แต่งบ่ตกบ่ความนะรถเดิมๆเลยที่สำคัญผ่อนถูก สี่พัน บาท เอาไปทำมาหากินจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดีแล้วก็ท่านสุภาพสตรีหน้าตาสวยพ่อกับเสี่ยยะทั้งที่ต้องมีรถดีรถถูกพร้อมให้พ่อแม่พี่น้องไปเป็นหนี้เป็นสินกันอีกแล้วจ้า มาชมครับผมตัวนี้เป็น New Chev สองจุดห้า แอล ที Duramax หก สปีดโฉมปี สองพันสิบเจ็ด จ้าฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนที่สำคัญส่งฟรีฮอดบ้านชมครับนะสีเทาเมทัลลิกสวยๆนะครับมากับแม็กล้อก็ยังเดิมๆอยู่เอาอย่างนี้จ้ะเอาอย่างนี้จ้ะเอาแม็กใหม่ยางใหม่ไปอีกหนึ่งชุดจ้ะแล้วที่สำคัญฟรีเลือกลายได้ไม่ว่าจะเป็น
เอายังไง
ที อี สามเจ็ด อาร์ พี วัน ซี แปด ไอ อี สามศูนย์ ใบพัดล้อเวลโชกุน จี ดี อาร์ อาร์ ที จี เลือกมาเลยฟรีอยู่ลายเดียว
อะไร
ที อี
<laughs> เอาอันฟรีก็ได้ครับพี่
อ๋อฟรีเนาะอันอื่นไม่เอาเหรอเอาไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบแล้วนะอ๋อ
เออไม่ชอบเสียเงินเนี่ยเออ
อ๋อไม่ชอบเสียเงินอ๋อนึกว่าไม่ชอบ อาจจะชอบแต่ไม่อยากเสียเงินเนาะเราซื้อรถตั้งทีก็อยากได้ฟรีฟรีฟรีก็ต้องได้ของดีของสวยก็เสี่ยยะก็ต้องจัดให้อยู่แล้วเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลกุญแจเป็นรีโมทเกียร์หกสปีดหน้าจงหน้าจอหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับผมประตงประตูก็ยังเดิมเม็ดองเม็ดอาร์ตประตอกประตูเดิมหมดจ้า เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูห้องเครื่อง ล้วงกล่องล้วงกล่องอ่าฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนนะกระบะไลเนอร์กับเดิมเดิมเด้อพี่น้องคนรีวิวกับคนเก่าคนเดิมนี่แหละที่หน้าตาดีจมูกสันเป็นคมขนาดแมงวันบินผ่านตำจมูกยังขาดครึ่งปาดโทโอ้ย
คงขนาดนั้นเหรอ
คมหลายพี่น้องจมูกนี่สันเกาหลีนะครับนะเอ้าพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยีราฟไดโนเสาร์ค้าขายหับเร่แผงร้อยตลาดนัดของถมประมงประมงทุกอาชีพศูนย์บาทพี่น้องที่เอารถเชฟมาขายอยู่พักหนึ่งมีพี่น้องเอาเคฟเอาเชฟมาขายเสี่ยยะแล้วพี่น้องทะลึ่งตึงตังไปเอาอันนี้ออก
อืม
พี่น้องขายรถมาได้ทันทีเลยนะ
เป็นยังครับ
ห้ามครับมันเป็นเพจรถ
อ๋อ
มันเหมือนหัวใจของรถแบบว่าคนบ่มีหัวใจแล้วมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ประมาณนั้นนะครับเออที่สำคัญอย่าไปล่างอย่าไปฉีกมันออกจงมัน
เออ
จงมันไว้จังสั่นละ เดิมๆครับพี่น้อง งามบ่ รถเสี่ยยะมันงามทุกคันพี่น้องก็คอมเมนต์บอกกันอยู่แม่นบ่ล่ะ
ได้
มีคอมเมนต์ไหนพี่น้องบอกว่าโอ้ยรถเสี่ยยะมีแต่รถห้างบ่เคยมีตั้งแต่ขายรถมานี่เห็นแต่พี่น้องมาชมโอ้ยรถเสี่ยยะรถบ้านเจ้าคือมีแต่คันงามๆแท้ถูกคว่ำเจ้าแล้วถูกเลยรถข่อยนี่มีแต่คันงามๆไอ้คันบ่งามข่อยบ่เอามาขายหรอกจ้าข่อยอยากให้พี่น้องข่อยได้รถดีรถสวยเอาไปทำมาหากินบ่ต้องซ่อมบ่ต้องจุกจิกเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งห้องเครื่องจ้า เดิมสนิทครับผมหน้าเดิมข้างเดิมหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดเครื่องกระเดิมสติกเกอร์มอกด้านในยังอยู่คมชัดเจน เอาไปเลยฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยวิธีการจองง่ายๆครับ add ไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนแล้วก็ที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามาแค่สามอย่างเองสามอย่างเองแค่สามอย่างเองเสี่ยยะจัดการให้แชร์ไปครับพี่น้อง อ่าลืมบอกค้างวัด
นะ
โอ้ยจนกูสิจบคลิปแล้วกูก็ลืม
<laughs>
ปีแรกพันสี่พันหาเด้อปีต่อไปพันเจ็ดพันหาตลอดสัญญาบัตรใบเดียวแชร์ไปครับพี่น้องแจ๋ว
เออ